สวัสดีครับผม วันนี้เราจะไปสวนทุเรียนภูเขาไฟกันนะครับ วิวทุ่งนาข้างทางสวยๆนะครับ และเราก็มาถึงดินแดนสวนทุเรียนภูเขาไฟครับ พาชมบรรยากาศสองข้างทางนะครับ จะมีเพิงตั้งขายทุเรียนตลอดสองข้างทางเลยครับ พอดีเรามาช่วงเช้า ก็เลยยังไม่เห็นนักท่องเที่ยวมานะครับ สักสายๆหน่อยก็จะมีรถนักท่องเที่ยวนะครับ มาจอดเต็มยาวเหยียดเลยนะครับสองข้างทาง ตลอดเส้นทางก็จะเป็นสวนทุเรียนนะครับ ยาวไปเลยนะครับ บางสวนบางเจ้าก็เริ่มเอาทุเรียนออกมาวางจำหน่ายมั่งแล้วนะครับ ครับหลังจากพ้นสวนนี้ก็จะถึงสวนทุเรียนของลุงถวันแล้วนะครับ ครับมาถึงแล้วนะครับสวนทุเรียน ของพี่ชายนะครับ หญ้าก็จะรกๆหน่อยวันนี้เรามา เพื่อช่วยตัดหญ้านะครับ ทุเรียน4 ปีนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีแรกที่ให้ผลผลิตนะครับก็เลยได้ลูก ไม่มากนักนะครับ มีหลายคนสงสัยนะครับว่า ทำไมถึงเรียกดินแดนภูเขาไฟ และทุเรียนภูเขาไฟ 100% นั้นคืออะไร ดินภูเขาไฟจะมีลักษณะเป็นสีแดงนะครับ แดงทั้งผืนนะครับ แม้เราจะขุดลึกลงไปสักเท่าไหร่ก็ยังเป็นสีแดงอยู่นะครับนี่แหละครับที่เขาเรียกว่า ดินภูเขาไฟ ทุเรียนภูเขาไฟนี้ รสชาติมันจะ หวานกรอบ และก็กลิ่นจะไม่ฉุนมากนะครับ ช่วงนี้ทุเรียนสวนของพี่ชายก็ยังไม่แก่นะครับ อากาศก็ร้อนมากนะครับก็ ตัดหญ้าไปแล้วก็พักถ่ายรูปไปนะครับ เดินดูลูกทุเรียนนะครับ จะสังเกตว่าทุเรียนของ สวนนี้นะครับ ภูจะเต็มๆเลยนะครับไม่ค่อยมีภูลีบนะครับ นี่นะครับผมทุเรียนสวนภูเขาไฟ 100%
ทุเรียนจะอร่อยรสชาติไม่ รสชาติอร่อยไม่อร่อยก็อยู่การป้ายยา บางที
ครับวันนี้ก็พาเพื่อนมาช่วยตัดหญ้าด้วยนะครับผม หญ้าขึ้นเยอะนะครับ ก็เลยมองไม่ค่อยเห็นดินแดงสักเท่าไหร่นะครับ ครับวันนี้ก็ แดดร้อนสุดๆเลยนะครับ ทำไปพักไปนะครับ ผมก็ชักจะหมดแรงแล้วนะครับ ช่วงใกล้ๆลำต้นนะครับเราก็ค่อยๆตัดไปเพราะว่า เกรงจะโดนท่อน้ำและก็ต้นทุเรียนนะครับ ครับพักกินข้าวเที่ยงเสร็จก็ พากัน เดินหาซื้อทุเรียนสุกกินนะครับ ทุเรียนก็มีหลายราคานะครับ แบบร่วงสุกก็มีนะครับกิโลละ100 บาท แบบดีสุกพร้อมทานก็ประมาณ140ถึง180นะครับ ทุเรียนที่ยังไม่สุกนะครับอีกประมาณ 2-3 วันถึงทานได้ก็ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ130 140 บาทนะครับก็มี ครับวันที่2ของการตัดหญ้าก็เสร็จ สวยสะอาดเลยนะครับผม ก่อนจบคลิปนี้นะครับก็พาชมบรรยากาศสองข้างทาง ระหว่างเดินทางกลับบ้านนะครับขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับผม